ดีครับนักเรียน ระดับชั้นม .5 ทุกคนครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาจำนวนเชิงซ้อนนะครับ complex number ในเนื้อหาย่อย การหาร สังยุค และก็ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนครับ มาดูค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เรื่องสุดท้ายของ วันนี้นะครับ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนก็ลุยกันได้เลยฮะ บทนิยามค่าสัมบูรณ์หรือ absolute value หรือ modulus นะครับ ของจำนวนเชิงซ้อน ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi ก็คือ จำนวนจริงของจำนวนจริงที่อยู่ในรูปของ นำ a มายกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองแล้วก็ถอด square root หรือรากที่สองเขียนแทนด้วย ขีดซ้ายขวาตรงๆซ้ายขวา ครอบไปครับ ปิดหน้าปิดหลังของ a บวก bi ก็คือ absolute of a บวก bi นั่นเอง หรือว่าค่าสัมบูรณ์ของ a บวก bi นะครับ ตรงนี้นะ ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ โดยหาค่ายังไงครับ ก็นำ a มายกกำลังสองบวกกับ b กำลังสองแล้วก็ถอดรากที่สองมาเจอตัวอย่างครับ ข้อหนึ่ง ค่าสัมบูรณ์ของห้าบวก สิบสอง i ก็จะมีค่าเท่ากับ absolute ของห้าบวก สิบสอง i โดยการขีดตรงๆซ้ายขวานะครับ ก็จะเท่ากับนำห้ามายกกำลังสอง กับอะไรครับ สักครู่นะฮะ นำห้ามายกกำลังสองกับสิบสองยกกำลังสองนะครับ นี่เลยห้ายกกำลังสอง ยี่สิบห้า สิบสองยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่พอรวมกันได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า พบว่าจำนวนที่ยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคือสิบสามก็ถอดออกมาได้สิบสามหากถอดรูทไม่ได้ล่ะก็ไม่ต้องถอดครับ อย่างเช่นรูทสองรูทสามรูทห้ารูทเจ็ดรูทสิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับ ถอดไม่ได้ก็ไม่ต้องถอดนะครับ ก็ติด square root ไว้ ฉะนั้น เวลานำมายกกำลังสองมายกกำลังสองเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับ ยังไงก็ได้ค่าบวก ฉะนั้นหยิบ ง่ายง่ายๆโจทย์ตัวอย่างมา มาลุยกันเลยครับ เรื่องนี้ไม่ยาก ค่าสัมบูรณ์ของลบสามบวก สี่ ไอ ก็เป็น absolute ของลบสามบวก สี่ ไอ ครับ ก็จะเท่ากับ หยิบมายกกำลังสองครับ เวลามายกกำลังสองไม่ต้องกังวลเครื่องหมายตัวนี้ใช่ไหมฮะ จะบวกจะลบก็ตาม ฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมาก หยิบมาได้เลย สามกำลังสองบวก นะครับ ขอเขียนกันสวยก่อนนะฮะ สามยกกำลังสองบวกกับสี่ยกกำลังสองแล้วก็ถอด square root ครับ สามกำลังสองได้เก้า สี่กำลังสองได้สิบหก ถอด square root รวมกันได้แล้ว ยี่สิบห้า แล้วก็ถอด square root ถอดรากที่สอง ฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนในใครครับ ที่ยกกำลังสองได้ยี่สิบห้า อ๋อ ห้า ไง ได้แล้วครับ เท่านี้ฮะ ต่อไปครับ ก็ทำในลักษณะนี้ได้เลย ต่อไปครับ ข้อสามครับ ก็เป็น f ของ สอง i เท่ากับ ตัวนี้ a คืออะไรครับ มันก็คือศูนย์ถูกไหมครับ ถ้าไม่มีอย่างเงี้ยครับ ก็หยิบได้เลยครับ หยิบแค่สองยกกำลังสอง แล้วก็ถอด square root ก็จะเท่ากับ รากที่สองของ สี่ ก็มีค่าเท่ากับ สอง ครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ต่อมาครับ f ของลบ root สาม i ก็จะเท่ากับนำอะไรยกกำลังสองครับ นำ root สามมาครับ ยกกำลังสอง แล้วก็ถอด square root ก็จะเท่ากับ root สามยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ ได้ สาม แล้วก็ถอด square root นะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ ฉะนั้นพอถอดออกมาได้เท่าไหร่ครับ ได้ root สาม ถอดไม่ได้ก็ได้แค่นี้ครับ ถอดไม่ได้ก็ได้แค่นี้นะครับ อ่า ต่อมาครับ ลบยี่สิบ ก็เป็น f ของลบยี่สิบครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบ มายกกำลังสอง แล้วก็ถอด square root เท่ากับ ก็เท่าไหร่ครับ สี่ร้อยใช่ไหม ยี่สิบคูณยี่สิบได้สี่ร้อย เอาถอดรากที่สองซิก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ความจริงตอบได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับ มันมีสมบัติอะไรฮะนักเรียน สมบัติที่ว่ารากที่สองของ a ยกกำลังสองก็จะเท่ากับอะไรฮะ ได้ f ของ a ถูกต้องไหมครับ ก็จะได้ตัวนี้เลยนะครับ อ่า ถ้าใครจำได้ก็เขียนไว้นะฮะ จำไม่ได้ก็เขียนไว้ครับ อ่า สร้างความมั่นใจ ข้อหก ค่าสัมบูรณ์ของลบรูทสามลบ i ครับ ก็ f ของลบรูทสามลบด้วย i นะฮะ ก็จะเท่ากับ นำอะไรยกกำลังสองครับ รูทสามครับ ใส่วงเล็บก่อน ยกกำลังสองบวกกับสัมประสิทธิ์คืออะไรครับ ลบหนึ่ง แต่หยิบมาแค่หนึ่งครับ หนึ่งกำลังสอง แล้วก็ถอด square root ครับ ก็จะเท่ากับ รูทสามยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้สามบวกกับหนึ่ง แล้วถอด square root สามบวกหนึ่งได้สี่ ถอด root ออกมาเป็นสองนะครับ อ่า ขอเปลี่ยนสีหน่อย ได้ถอดออกมาเป็นสองนะครับ อ่า ต่อมาข้อสุดท้ายข้อเจ็ดครับ f ของ ลบแปดลบหก i ก็จะเท่ากับ นำอะไรมาครับแปดกำลังสองบวกกับหกยกกำลังสองแล้วก็ถอด square root แปด แปด หกสิบสี่ หก หก สามสิบหก รวมกันได้แล้วใช่ไหมครับ ได้หนึ่งร้อย ถอด square root มาก็ได้ สิบครับ โอเคนะฮะ ดังนั้นครับนี่คือตัวอย่างในการหา absolute น่าจะครบรูปแบบแล้วก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะฮะ งั้นอยากเก่งมากขึ้นก็ต้องไปเจอกับแบบฝึกหัดครับไปครับ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนครับก็มีสมบัตินะฮะสมบัติของค่าสัมบูรณ์ดังนี้ ข้อหนึ่ง f ของ z ยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ z คูณ z bar เฮ้ยจริงหรือเปล่าลองไปทำดูนะฮะอันนี้ไม่ยกตัวอย่างนะครับเราลองใช้ง่ายๆก็ได้ครับเช่น ให้ z เท่ากับ หนึ่งลบ สอง i ก็ได้ครับหรือหนึ่งบวก สอง i ก็ได้ครับแล้วเราไปลองทำดูนะครับ ข้อสองครับ f ของ z จะเท่ากับ f ของลบ z มีค่าเท่ากัน f ของ z ก็จะมีค่าเท่ากับ f ของ z bar จะ bar หรือไม่ bar หรือติดลบก็ตามก็มีค่าเท่ากัน จะทำให้เราประหยัดเวลานะครับ ข้อสี่ครับนี่สำคัญมากเลย f ของ z ครับ f ของ z หนึ่ง คูณ z สอง ก็การคูณก็แยกกันได้ เลขชี้กำลังอ่ะก็แยกได้เช่นกันเขียนเพิ่มเติมได้อีกนะครับ เป็นแบบนี้ฮะ มันคือหรือ f ของ z ยกกำลัง n จะเท่ากับ หา f z ก่อนค่อยยกกำลัง n ก็ได้นะครับ อ่าอย่างนี้ก็ได้การหารก็แยกได้ครับ ข้อสี่การคูณแยกได้เลขชี้กำลังแยกได้การหารแยกได้แต่ข้อควรระวังคือ ข้อเจ็ดกับข้อแปดมันจะไม่เท่า กันโดยทีเดียวใช่ไหมครับฉะนั้นจะต้องดูดีๆนะครับ การบวกรวม น้อยกว่าหรือเท่ากับแยก ลบ รวมเนี่ยการลบเนี่ยถ้ารวมมากกว่าหรือเท่ากับแยก ฉะนั้นต้องดูดีๆอ่ะตรงนี้ไปเจอตัวอย่างเลยครับ example หนึ่งครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งบวก สาม i ลบด้วยสองลบ i มาดูครับ ในการหาค่าสัมบูรณ์ฉะนั้นมันก็คืออะไรครับ มันก็คือ absolute ของ หนึ่งบวก สาม i คูณกับ อะไรนะครับลบเนาะ ลบ สองลบ i ฉะนั้นมันแยกไม่ได้ การบวกกันลบมันไม่ยาก เราก็อะไรครับ ทำการบวกการลบเนี่ยข้างในให้เสร็จก่อน ก็ได้ครับ ไม่ยากกันก็ดำเนินการได้เลย ก็เป็น ฉะนั้นวงเล็บหน้าเนี่ยก็แตกออกได้เลยหนึ่งบวก สาม i ลบเทเข้าครับ ลบคูณบวกเป็นลบ สลับเครื่องหมายนะครับ ลบคูณลบจึงกลายเป็นบวก i แล้วบวกลบข้างในให้เสร็จครับ ก็ส่วนจริงบวกส่วนจริง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ บวกกับลบสองจึงได้อะไรครับ ลบหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ สาม i บวก i สาม i บวก i ได้บวก สี่ i แล้วเราก็นำมาหา absolute ก็คือนำหนึ่งมายกกำลังสองบวกกับสี่ยกกำลังสองแล้วก็ถอดรากที่สองหรือ square root ก็หามานะครับหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สี่กำลังสองได้สิบหก รวมกันแล้วได้สิบเจ็ด ถอด square root ได้ไหม ไม่ได้ก็ตอบครับ เท่านี้ก็จบนะฮะ ต่อไปครับ จงหาค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งบวก สาม i คูณกับสองลบ i เพราะว่าสมบัติการบวกการลบเนี่ยมันแยกไม่ชัดเจน ฉะนั้นบวกลบมันไม่ยากครับ ก็ทำได้ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สอง solution ครับ absolute ของหนึ่งบวก สาม i ใครจะเขียนเต็มก็ได้นะครับครูครับ ผมอยากได้เต็มนะฮะ ก็ได้ครับ solution ครับ อ่า อย่างนี้นะฮะ ก็ได้ absolute ของหนึ่งบวก สาม i คูณกับสองลบ i นะครับ เท่ากับ การคูณแยกได้โดยใช้สมบัติข้อ ข้อไหนฮะ การคูณแยกได้ ข้อสี่ เนี่ยนะครับ สมบัติข้อสี่นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เท่ากับ แยกเป็น f ของหนึ่งบวก สาม i คูณกับ f ของสองลบ i ครับ ก็จะเท่ากับหนึ่งยกกำลังสองบวกสามยกกำลังสองแล้วก็ถอด square root อ่า ภาคที่สองสวยๆนะครับ ครอบไปถึงตัวสุดท้าย แล้วก็หยิบสองยกกำลังสองบวกกับหนึ่งยกกำลังสองแล้วก็ถอด square root ก็จะเท่ากับนะครับ อันนี้คนละก้อนนะเนี่ยรากที่สองคนละก้อนนะครับ ก็จะได้หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง สามกำลังสองก็ได้เก้า คูณกับ รากที่สองของสองกำลังสองได้สี่บวก หนึ่ง ก็รากที่สองของเก้าบวกหนึ่งได้สิบ รากที่สองของสี่บวกหนึ่งได้ห้า นะครับ รูทสิบก็คืออะไรครับ รูทสิบก็คือ ห้า สองคูณห้าถูกต้องไหมครับสิบก็คือสองคูณห้าก็เป็นรูทสอง คูณแยกออกมาคูณกับรูทห้าและคูณกับรูทห้า รูทห้าคูณรูทห้าได้อะไรครับ รูทห้าคูณรูทห้าก็ได้เป็นห้านั่นเองนะครับก็คือรูทยี่สิบห้าถอดก็ได้ห้าเหมือนเดิม ถ้าเราจำสมบัติได้นะครับเนี่ยปึ๊บ ก็เท่ากับ รูท a ทั้งหมดกำลังสองก็จะเท่ากับ a ถูกต้องไหมครับอ่า สมบัตินี้ครับก็จะเท่ากับห้ารูทสองสวยที่สุดแล้วครับ ก็ ตัวอย่างที่หนึ่งที่สองผ่านนะครับต่อไปครับตัวอย่างที่สามและตัวอย่างที่สี่มาดูความยากมากขึ้น ทีนี้มีเลขชี้กำลังทั้งเศษและส่วนทำยังไงก็ใช้สมบัติของค่าสัมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับก็ข้อหนึ่งนะฮะ จงหาค่าสัมบูรณ์ฉะนั้นก็คือ แอปของอะไรครับ หนึ่งบวก i ทั้งหมดยกกำลังหก มันคือแอปของทั้งหมดใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ หารด้วย หนึ่งลบ i ทั้งหมดยกกำลังห้าทั้งหมด absolute นะครับ ก็แบ่งได้ครับแยกได้แยกเศษส่วนได้ก็เป็น แอปของ หนึ่งบวก i เลขชี้กำลังหกก็ดึงมาข้างนอกได้ แอปของหนึ่งลบ i ทั้งหมดยกกำลังห้าก็ดึงมาไว้ข้างนอกได้หาแอปก่อนค่อยยกกำลังก็ได้ นะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งบวก i แอปของหนึ่งบวก i ก็คือ รากที่สองของหนึ่งยกกำลังสองบวกกับหนึ่งยกกำลังสองและทั้งหมดยกกำลังหก ส่วนด้วย อ่า รากที่สองของไอ้ก็สัมประสิทธิ์ก็หนึ่งเหมือนกันหนึ่งกำลังสองบวกกับหนึ่งยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลัง ห้านะครับ ก็จะเท่ากับ อ่าขอต่อไปทางขวานิดนึงนะครับกลัวไม่พอ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองก็จะได้รากที่สองของสอง ทั้งหมดยกกำลังหก ส่วนด้วยรากที่สองของ สองทั้งหมดยกกำลังห้า ข้างบนมีหกตัวข้างล่างมีห้าตัว สมบัติการอะไรครับหารเลขชี้กำลังเมื่อฐานเหมือนกันครับ การหารก็นำเลขชี้กำลังมาลบก็เป็นหกลบด้วยห้า ถูกต้องไหมฮะ ก็จะได้เท่ากับ หกลบห้าได้หนึ่งก็จะตอบรากที่สองของสองทั้งหมดยกกำลัง หนึ่งก็คือมีหนึ่งตัวก็คือ รูทสองนั่นเองก็ตอบครับข้อนี้ตอบรูทสอง นะครับ ต่อไปครับ example สี่ตัวอย่างที่สี่ จงหา f z เมื่อกำหนดครับสมการมาให้ก็ไปได้เลยครับ solution อ่า คุณใช้อย่างนี้ครับเราต้องการ f z ถูกต้องไหมฮะแต่ทีนี้ไม่มี f z เลยอยากได้ f z ก็ต้อง take f z เข้าทั้ง ซ้ายและขวาของสมการ take เข้าทั้งหมดเลยนะฮะ ก็จะเท่ากับ absolute ของ z คูณสองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสองเทเข้าซ้าย กับเทเข้าทางขวาทั้งก้อนก็เป็นหนึ่งบวก i ทั้งหมดยกกำลังสาม ก็ ตัวเนี้ยก็จะเป็น z คูณกับก้อนนี้ถูกต้องไหมครับงั้นเราก็มีสมบัติแยก f การคูณ ก็แยกเป็น f ของ z อ่า คูณกับ f ของ สองลบ i เลขชี้กำลังสามารถดึงไปไว้ข้างนอกได้ ตัวนี้เลขชี้กำลังก็ดึงไปไว้ข้างนอกได้ นะครับโดยใช้สมบัติข้อไหนข้อห้ากับข้อสี่ สองข้อนะครับตอนนี้ ก็ดำเนินการต่อครับ ก็เป็น f ของ z คูณกับ หา absolute ครับก็กลายเป็น รากที่สองของสองยกกำลังสองบวกกับหนึ่งยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลัง ซ้อนอยู่คือสองนะครับ อันนี้ก็เป็นรากที่สองของหนึ่งยกกำลังสองบวกกับหนึ่งยกกำลังสองนำสัมประสิทธิ์มานะครับแล้วก็ยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสาม ก็จะได้ f z ออกมาแล้วนะฮะ อีกนิดเดียว สอง สองเป็นสี่บวกหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้าก็ได้รูทห้า ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองก็จะได้รูทสองทั้งหมดยกกำลังสามนะครับก็จะได้ f z เท่ากับ ตัวนี้นะครับ รากที่สองของห้ายกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ a ที่อยู่ข้างในสมบัตินะครับถ้าจำได้ก็จะได้ห้าฉะนั้น ห้านะครับ ก็จะนำห้ามาหารทั้งซ้ายและขวาถูกต้องไหมครับหรือว่า ใช้กันย้ายข้างก็ได้ ห้าจากหารย้ายจากจากคูณนะครับคูณกับ f z จากคูณย้ายไปหาร ก็จะกลายเป็นอะไรครับรากที่สอง คูณยกกำลังยกกำลังสามถูกต้องไหมคูณกันสามตัวครับ อ่าคูณเขียนอย่างนี้ก่อนแล้วหารด้วยห้า อ่า ถ้าใครเก่งกว่านี้ก็สามารถคิดแล้วไปเลยมันคือสองอะสองรูทสองนะครับดังนั้น absolute ของเราก็จะเท่ากับ รากที่สองคูณรากที่สองก็ได้เลยครับ ได้สองออกมาแล้วตรงนี้ก็เป็นรูทสองแล้วหารด้วยห้า ตัวส่วนไม่ติดกลนก็จบครับตอบได้เลย ปึ๊บ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับในเรื่องของค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนเอกสารนี้นะครับ ตัวอย่างนี้จะอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนในหน้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปหน้าสิบสอง เรามาสรุปครับสรุปการหารสังยุคและค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนการหารนะครับก็ มีวิธีตรงและก็ ก็คือใช้สังยุคแล้วก็ใช้สูตรจะขีดบนล่างล่าง ล่างล่างขวาล่างเฉียงบนเฉียงล่างก็ไปได้ไปใช้ดูแต่ว่าตรงนี้นะครับการหารตรงนี้ต้องเป็นลบนะครับครูฝากด้วยนะฮะฝากเราไปดูทบทวนสูตรดีๆและสมบัติของสังยุคและค่าสัมบูรณ์มีสมบัติสำคัญสำคัญ ดังนี้ฮะ ถ้าเรา เข้าใจ หลักการหารสังยุค แล้วก็ค่าสัมบูรณ์นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการแล้วสามารถนำไปใช้ได้คล่องนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการหาร สังยุคและค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าในเรื่องของรากที่สองของจำนวนเชิงซ้อนครับ สวัสดีครับสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง